ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังมีมุมมองและก็ความรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เรียกว่าความผิดพลาดและก็ความล้มเหลวครับ จริงๆในทะยาน Daily Podcast เนี่ยผมก็พูดหลายครั้งนะครับว่าในทุกๆ10ตอนเนี่ยจะพยายามเอาเรื่องของความล้มเหลวเนี่ยมาพูดแทรกนะครับ แต่ว่าก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างบางทีก็ลืมฮะมีหลายหัวข้อที่อยากจะพูดเกินนะครับก็เลยจับแต่หัวข้ออื่นๆนะครับแล้วก็เลยลืมไปว่าทุกๆ10ตอนก็ควรจะเอาเรื่องของความล้มเหลวผิดพลาดมาบ้างเพราะว่าผมคิดว่ามัน การฟังแต่เรื่องราวมุมมองที่ สำเร็จนะครับหรือว่าไปทำอะไรมาได้ตามแผนเนี่ย มันไม่น่าจะใช่ชีวิตที่แท้จริงนะครับชีวิตที่แท้จริงของมนุษย์เนี่ยนะครับคุณแม่ผมเคยสอนอย่างหนึ่งแล้วผมก็จำมาทุกวันนี้เนี่ยนะครับว่า อะไรที่มันดูดีหมดเป็นไปตามสิ่งที่คิดหมดอันนั้นนะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากตอนเด็กๆผมก็ไม่เข้าใจคำนี้ครับแต่พอโตขึ้นมาแล้วผมเข้าใจเลยครับอะไรที่มันดีๆหมดดีหมดทุกอย่างเลยครับมันไม่มีจริง แล้วถ้ามันดีหมดทุกอย่างแปลว่ามันจะกำลังมีสิ่งที่อาจจะ เป็นปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้นะครับเช่นเวลาคุณทำงานลองสังเกตสิครับโอ้โหทุกอย่างราบรื่นหมดเลยวันดีคืนดีเราเห็นครับว่าไอ้ที่ราบรื่นเนี่ยจริงๆมันมีปัญหาซุกอยู่ใต้พรมเพียบเลยนะครับ ดังนั้นใน EP นี้ครับก็อยากชวนคุณผู้ฟังทุกท่านมาลองนึกย้อนไปถึงความผิดพลาดและความล้มเหลวในอดีต ตอนนั้นคุณผู้ฟังใช้มุมมองอย่างไรในการประคับประคองตัวเองและมีมุมมองต่อความล้มเหลวนั้น ใน วัยปัจจุบันของผมเนี่ยนะครับที่ก็ทำธุรกิจ ทำงานมาเป็นพนักงานนะครับเป็นนักศึกษาเป็นพนักงานตั้งธุรกิจของตัวเองก็เป็นเส้นทางที่คล้ายๆกับคนทั่วๆไปนะครับที่อาจจะมีเส้นทางในการมาสร้างธุรกิจของตัวเองด้วยเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ครับ จากความผิดพลาดและก็ล้มเหลวหรือการปิดฉากลงของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือเมื่อประตูบานใดบานหนึ่งปิด มันจะเป็นการเปิดประตูอีกบานหนึ่งเสมอ ผมขอยกตัวอย่าง ประสบการณ์ในชีวิตผมที่ผมได้เจอซึ่งน่าจะตรงกับคำพูดที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็คือในตอนที่ผมทำธุรกิจสปาใช่ไหมครับแล้วผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องสปาแล้วครับนวดก็ไม่เป็นเรื่องของการเลือกซื้อครีมเลือกซื้อ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆที่ต้องมาใช้ก็ไม่เป็นนะฮะบริหารพนักงานก็ไม่เป็นตอนนั้นมีแต่เงินที่เพิ่งทำสตาร์ทอัพกลับมาใช่ไหมครับแล้วก็คิดว่าโอ้ยเรามาลงทุนเดี๋ยวยังไงก็นั่งกินนิ่มๆสบายนะฮะ แต่ที่ไหนได้นะครับมันไม่เป็นไปอย่างนั้นนะครับก็ทู่ซี้นะฮะอดทนทำอยู่เป็นปีนะครับจนสุดท้ายเนี่ยวันที่ต้องกัดฟันตัดใจว่าต้องปิดมันลงแล้วเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะปิดเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าเมื่อประตูบานนี้ปิดลงผมจะทำอย่างไรดีผมก็เลยวางแผนว่าโอเคผมจะเอาวิชาเดิมของผมเนี่ยแหละครับ ก็คือการพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ไป หารายได้ให้ตัวเองใหม่นะครับตอนนั้นก็จะเป็นพนักงานบริษัทอยู่นะครับการทำสปาก็เป็นเหมือนเรียกว่าเป็นอะไรนะธุรกิจส่วนตัวเล็กๆที่อยากจะทำเพื่อเป็นรายได้เสริมนะครับมันก็ ช่วงเย็นๆหลังจาก ทำงานกลับมาเราก็มานั่งบริหารสปาเราใช่ไหมฮะทีนี้พอมันจะต้องปิดไปก็เอ๊ะนั่งคิดโอ้แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะถ้ามันมีเวลาเหลือเพราะว่า ก็ด้วยความเป็น hyper อยู่แล้วนะครับคือไม่ชอบว่างว่างไม่ได้จริงๆนะครับตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นก็หยิบเรื่องนี้มาทำแล้วกันมันก็คงทำได้ต่อนะครับ เมื่อเวลามันผ่านไปนะครับมันทำให้ผมเห็นชัดเจนว่าเมื่อพอมองย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อประตูคำว่าสปามันปิด ประตูคำว่า consumer electronics มันก็เปิดทันทีเพราะว่าเมื่อเวลาที่เราจุ้งง่วนอยู่กับสปาเนี่ยนะครับมันไม่มีเวลาไปเปิดอีกประตูหนึ่งไงครับ นั่นแหละครับคือนิยามของคำว่าเมื่อประตูบานหนึ่งปิดอีกบานหนึ่งมันจะเปิดเสมออยู่ที่ว่าเราจะก้าวขาเข้าประตูนั้นไปหรือเปล่า ผมก็เริ่มก้าวขาเข้าประตูอีกบานหนึ่งไปโดยการที่ก็ส่งอีเมลนะฮะโทรไปนะครับ ถ้าที่ไหนมี connection ที่พอรู้จักก็โทรไปคุยครับที่ไหนไม่รู้จักก็หาอีเมลแล้วก็ส่งอีเมลไปแนะนำนะครับ ว่าเนี่ยผมทำธุรกิจอันนี้นะถ้าอยากสนใจอะไรให้เสนอได้อะไรทำนองนี้ พอค่อยๆแง้มบานประตูนี้ครับมันก็กลายมาเป็นอีกหนึ่งลานกว้างๆที่ผมก้าวเข้าไปปั๊บแล้วก็พบว่าเฮ้ย ไอ้ลานกว้างๆนี้มันก็ใหญ่กว่าที่คิดนะจากเดิมที่เราอยู่ในลานของสปาเนี่ยเราก็คิดว่าโอ้ยเราจะต้องชนะลานนี้ให้ได้ แล้วก็วันที่จะต้อง ก้าวถอยตัวเองออกมาจากลานเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้เศร้าจังเลยนะครับแต่พอมันเปิดอีกประตูอีกบานหนึ่งเข้าไปเนี่ยมันพบว่าโอ้จริงๆแล้วเนี่ยการที่ประตูบานหนึ่งปิดลงเนี่ย ไม่ได้แปลว่ามันเป็นประสบการณ์ที่โหดร้ายทารุณและเราจะต้องเก็บเอาประสบการณ์นั้นเนี่ยมาทำร้ายตัวเองทุกวันทุกวันแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยเราเนี่ยมันใช้ไม่ได้เราเนี่ยมันไม่ได้เรื่องทำอะไรก็ไม่สำเร็จดูคนนู้นคนนี้ที่เขาเก่งกว่า จริงๆแล้วเนี่ยประตูแต่ละบานจังหวะชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยครับ บางครั้งเนี่ยในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยมันก็มีโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็มันรวดเร็วมากขึ้น เวลาที่เราเห็น ชีวิตของคนอื่นเนี่ยนะครับเขาอาจจะเปิดประตูมาหลายบานมากแล้วก็ได้ครับแน่นอนบางคนอาจจะเปิดประตูบานเดียวแล้วชีวิตดีเลยก็เป็นไปได้ครับคนเรามันก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมอยากให้มองคนส่วนใหญ่ครับผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่บนโลกนี้ครับ เปิดประตูบานแล้วบานเล่ากว่าเขาจะมีชีวิตอยู่อย่างที่คุณเห็นบนหน้าฟีด Facebook ทุกวันนี้ได้ บางคนเนี่ยกำลังจะปิดประตูอีกบานหนึ่งและยังไม่รู้เลยว่าประตูอีกบานหนึ่งจะอยู่ตรงไหนและจะเปิดรับเขาหรือเปล่า บางคนกล้าพอที่จะเดินก้าวเข้าไปในประตูอีกบานหนึ่งแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะยกระดับนะฮะไปสู่ในจุดที่สูงขึ้นจุดที่สูงขึ้นของผมไม่ได้แปลว่ารวยขึ้นหล่อขึ้นสวยขึ้นอะไรแบบนั้นนะฮะแต่มันทำให้เขาอยู่ในจุดที่มั่นคงแล้วก็มีความสุขได้มากขึ้นกว่าเดิมอาจจะไม่ได้มีรายได้มากขึ้นก็ได้ครับจากเดิมเนี่ยยุ่งกับธุรกิจมากมายเลยแล้วอาจจะมีโควิดเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าโอ้มันไปต่อไม่ได้ก็ถอยกลับไปนะใช้ชีวิตในแบบสมถะมากขึ้นแต่มีความสุขไม่ต้องวุ่นวายกับชีวิตก็มีครับ ผมก็เห็นครับนั่นก็คือประตูอีกบานหนึ่งที่มันเปิดเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น ความล้มเหลวความผิดพลาดครับ คุณผู้ฟังมีมุมมองกับมันอย่างไรมันจำเป็นที่จะต้องเป็น stepping stone ให้คุณมุ่งวิ่งขึ้นไปสู่ยอดเขาเสมอไปหรือเปล่า ผมว่าไม่จำเป็น ผมอยากให้มองว่าในแต่ละประตูมันก็คือบานประตูหนึ่งที่คุณเปิดไปแล้วก็เจอลานกว้างๆครับ คุณจะใช้ความรู้สึกแล้วก็มุมมองอย่างไรกับลานนั้น เพื่อจะทำให้ชีวิตของคุณนะครับ มันมั่นคงทางด้านจิตใจ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นใช้ชีวิตกับคนรอบข้างมีเวลาให้กับตัวเองมีเวลาให้กับคนรอบข้างมากขึ้นบางทีนะครับ ประตูบานเดิมที่คุณยึดมันมาตั้งนานแล้วก็มั่นใจว่าไอ้ประตูบานนี้ มันคือประตูไปสู่จุดสำเร็จสูงสุดในชีวิตคุณแล้ว แต่จริงแล้วเนี่ยประตูอีกบานหนึ่งที่อยู่ข้างๆมันอาจจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากกว่าที่คุณคิดก็เป็นไปได้นะครับ ก็ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะครับว่าคุณมีมุมมองอย่างไรต่อสิ่งที่ผ่านมาแล้วในอดีต ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี